สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้ามาจากจังหวัดโคราชนี่แหละครับแต่ว่ามาจากบัวใหญ่นะครับไอ้ยี่ห้อตามนี้มานะครับโครงแฮนด์จะจะกว้างหน่อยต้องใช้เป็นงานแรกนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือไอ้ตัวลูกแก้วอาจจะระบีแต่ข้อดีก็คือยังมีตุ้มด้านล่างนะครับที่เป็น character คล้ายๆเหมือนบ้าน NB นะครับอันนี้ก็จะอัดจระบีมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราก็จะเติมน้ำมันเข้าไปให้เพื่อนๆที่พี่ถ้าตรงนี้มันตายนะครับก็สามารถที่จะขันเกลียวออกแล้วเป็นน็อตก็ได้นะแล้วใส่น้ำมันเข้าไปแทนก็ระวังนะครับถ้ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้ก็จุดก็อย่าให้ขี้ปูนตันร่องนะครับมันเป็นหกเหลี่ยมนะครับอันนี้ผมเติมน้ำมันให้ไปแล้วก็ปิดเข้าคืนนะครับ ฐานด้านล่างก็จะสวยเลยนะครับแต่ลูกยางถ้าเทียบของแบรนด์ NB ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะครับลูกค้าก็มาสั่งซื้อใบเพิ่มนะครับก็เราก็ผลิตให้โครงเครื่องก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆอันเดียวกันกับของทางมาท่านนะครับ ก็โอเคแหละตำแหน่งตรงรูใบตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันระยะห่างจาก center ซ้ายขวาเนี่ยไม่เหมือนกันของเราจะมีสามรูแม้ว่าโครงการตรงนี้จะมีสองรูก็ตามแต่แต่เราจะใส่ตรงนี้ให้ไปเพิ่มเป็น uniform load ช่วยแบบกระจายแรงนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็มาซื้อใบเพิ่มเดิมครับผมก็เป็นการถ่ายวิดีโอเปรียบเทียบการใช้งานนะครับระหว่าง segment แฮนด์สแตนเลสนะครับ เค เอส ที แอล กับโครงโครงเครื่องโฉมประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมได้ลอง feel ไปแล้วแหละนะครับมีการควบคุมแฮนด์ที่แตกต่างกันนะครับบางคนชอบแต่ว่าอย่างพี่ที่ลูกค้าที่เอามาใช้มีความคิดเห็นเหมือนกันครับว่าอ่ามันว่อนคืออันดับแรกก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอาจจะไปประยุกต์เพิ่มเติมได้นะครับกดดูทาง อ่าแล้วก็เนี่ยของเก็บแล้วก็สวิตช์ on off นะครับตรงนี้นะอันนี้โอเคอันนี้ปิดนะอันนี้ on ผมชอบนะแฮนด์ของเขานะครับ ดึงครับโอเค เร่งเครื่องกดลงนะครับ อ่าเร่งเลย เนี่ย มันจะออกพืดไปเลยนะ เอาประคองให้มันตรงๆประคองให้ตรงๆเหมือนเดิมเนี่ยเวลายกต้องจับแฮนด์สองอันนะครับ ลองเร่งนะแล้วก็ถอยมาดึงถอยหลังนะครับ ทุกครั้งของการดึงถอยหลังนะครับหน้าระนาบหน้าใบเนี่ยหน้าใบปาดนะครับมันก็จะต้องระนาบกับปูนอย่างนี้อย่าไปงัดขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเส้นตึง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 อ่ะ พยายามพยายามเก่งไหม
เก่งครับเก่งมาก
เก่งเก่งมากเพราะว่าอ่าถ้าเร่งแรงให้เห็น อ่ะ
มันมันประคองไม่ได้
ประคองประคองยากนิดนึงเพราะว่ามันจะบอนเวลายกยกอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็มาอย่างนี้ บางคนอาจจะมีเทคนิคยกอย่างอื่นนะแต่ว่าผมมายกไม่เป็นผมก็ต้องอย่างนี้แหละบังคับเอานะครับก็คือเนี่ยเราออกแรงตรงข้อมือเนี่ย ทั้งบิดเข้าอันนี้ก็บิดเข้าเหมือนกันนะ อ่ะก็จะสามารถควบคุมได้ยะปล่อยอิสระไม่ได้นะ อ่า ก็ไปอย่างนี้ ไปได้ไปได้เฮียไปได้ โอเค ทิศทางก็คือว่าแฮนด์เนี่ยก็ก็ต้องออกแรงมาอย่างนี้อันนี้ก็ต้องออกแรงมาอย่างนี้นะแล้วก็ช่วยกันดึงมาอย่างนี้ให้มันมา balance ให้มันอยู่ตรงกลาง ก็อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคของผมนะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับเพราะเป็นหัวเครื่อง Honda นะ แล้วเร่งลง ถ้าเราปล่อยเฉยๆเนี่ย ไม่ได้เพราะมันจะว่อน เนี่ยขนาดนี้พอดีเห็นไหมมันไปอย่างนี้เห็นไหมเดี๋ยวไปแล้ว แล้วก็บิดดึงกลับมาคืน นะถ้าปล่อยอิสระมันจะไปอย่างนี้ แล้วบินดึงกลับมาคืน แล้วก็เมื่อประคองได้ก็ <coughs> ไปอย่างนี้เลยถอยหลัง เนี่ยถ้าปล่อยอิสระเห็นไหมตามแรงแรงตุ้มเหวี่ยงเลยนะก็ประคองเอานะครับ ถ้ามือลื่นเนี่ยยกอย่างเงี้ยยากนิดนึงเพราะลำนี้มันจะตรงๆ ก็ต้องไปจับตรงนี้นะ หาหาเทคนิคเอานะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้มือเดียวเหมือนกันเนี่ย หาเทคนิคเอา ไม่ได้หนักนะครับ อ่ะเร่ง แล้วก็ดึง ก็มันครับมันมันหาเทคนิคให้เจอมาอย่างนี้แล้วก็จับอย่างนี้นะยกไปได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มาดูเครื่องโฉมนี้นะครับที่เป็นแฮนด์สแตนเลสนะ ลักษณะคนละแบบกันแยกน้ำมันทุกครั้งก่อนการสตาร์ท
ถ้าให้สามพันจะไปด้วยเลย
นี่ทีเดียวติดเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเพราะหัวเครื่อง Honda ของของเราจะทิ้งแขนเฉยๆ ทิ้งแขน ข้างตัว แล้วก็เร่งตรงนี้ แล้วก็ถอยหลัง ง่ายๆอย่างนี้ มันคนละแบบกัน โอ้ก็แรงทั้งคู่เลยนะครับ
อืมแต่แรงมันก็จะไป
อ่ะ สำหรับเพื่อนๆชอบตรงไหนก็จัดได้นะครับบ้าน NB หามาให้ได้ทั้งทั้งทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับแต่ที่มีส่งเลยจะเป็น เค เอส ที แอล นะครับอันนั้นจะเป็นโฉมค่ะทางอีกแบรนด์หนึ่งจะทักทายมาได้นะครับจากบ้าน NB เครื่องมือช่างสวัสดีครับ